สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบหุ้น TU กับหุ้น XO กับความเหมือนที่แตกต่างกัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ จากการที่เพื่อนๆนะครับได้มีการคอมเมนต์อยากจะให้เปรียบเทียบหุ้นทั้งสองบริษัทนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้น TU หรือว่าบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน กับหุ้น XO หรือว่าบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชนอ่ะเมื่อเพื่อนๆขอมานะครับ ผมก็จะลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าทั้งสองหุ้นสองบริษัทนี้มีความคล้ายกัน หรือว่ามีความแตกต่างกันยังไง และตัวไหนดูมีความน่าสนใจมากกว่ากันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาดูก่อนนะครับ ว่าธุรกิจของทั้งสองหุ้นเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง ซึ่งเรามาเริ่มดูกันที่หุ้น TU นะครับสำหรับหุ้น TU เนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง และบรรจุกระป๋อง แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่มธุรกิจดังต่อไปนี้ กลุ่มแรกก็คือผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปนะครับ ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็ง แช่เย็นนะครับ มีสัดส่วนรายได้ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็มีสัดส่วนรายได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ของหุ้น TU นะครับ ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้ที่มาจากการรับจ้างผลิตหรือว่า โอ อี เอ็ม แล้วก็อีกประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นการผลิตให้กับแบรนด์ของเขาเอง ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของอื่นๆของเขานะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่หุ้น XO นะครับ ธุรกิจของเขาก็เกี่ยวกับอาหารเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่เหมือนกับของหุ้น TU นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของหุ้น XO ก็จะเป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับ ซึ่งเขาก็แบ่งออกเป็น ห้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ โดยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสอาหาร จำพวกน้ำจิ้มไก่ ซอสปรุงรส กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องประกอบอาหาร จำพวกกะทิและเครื่องแกง กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลไม้ กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป แล้วก็กลุ่มที่ห้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารกึ่งสำเร็จรูป โดยที่กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับตัวบริษัทได้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสอาหารนะครับ ที่มีสัดส่วนรายได้ประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องประกอบอาหารที่มีสัดส่วนรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้เราก็จะเห็นความต่างของธุรกิจของเขานะครับ อย่างหุ้น TU เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอาหารเลยนะ แต่ว่าของ XO นะครับก็จะทำเกี่ยวกับเครื่องปรุงอาหาร ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของขนาดของตัวบริษัทนะครับโดยเรามาเริ่มกันที่หุ้น TU แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท Market Cap ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ เมื่อเรามาดูในส่วนของหุ้น XO นะครับแล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท Market Cap ก็ประมาณ ห้าพันหกร้อยสิบแปด ล้านบาท เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ จากตรงนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างของขนาดพอสมควรเหมือนกันนะ ก็เรียกได้ว่าหุ้น TU เนี่ยเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ในขณะที่หุ้น XO นะครับก็เป็นหุ้นที่มีขนาดเล็ก ทีนี้เรามาดูในส่วนของที่มาของรายได้นะครับ เราก็จะพบว่าของหุ้น TU เนี่ยรายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศ โซนยุโรปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สหรัฐอเมริกาประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รายได้ในประเทศไทยเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้น XO รายได้เกือบทั้งหมดของตัวบริษัทประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้ที่เกิดจากการส่งออกไปยังต่างประเทศ ที่ส่งไปเยอะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นโซนยุโรปนะประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในส่วนของที่มาของรายได้ของทั้งหุ้น TU แล้วก็หุ้น XO ก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ก็คือเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศนั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันที่รายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็จะยึดจากงบปี หกสี่ เรามาดูกันที่หุ้น TU นะครับ เราจะพบว่าในงบปี หกสี่ เนี่ย ตัวบริษัทนะครับ มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งเราก็จะพบว่ารายได้ของตัวบริษัทนะครับ ก็โตขึ้นมาปีละประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพันสิบสาม ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เราเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีอัตรา Net Profit ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับของหุ้น XO นะครับ ในงบปี หกสี่ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเราก็จะเห็นว่ารายได้ของตัวบริษัทเนี่ยโตขึ้นมาปีละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ในขณะที่กำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับในงบปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่งบาทเก้า สตางค์ต่อหุ้น เราเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับในงบปี หกสี่ เนี่ยโตขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตรา Net Profit นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าในส่วนของการทำกำไรและก็รายได้ของตัวบริษัทเนี่ยของหุ้น XO นะครับค่อนข้างทำได้ดีกว่าของหุ้น TU แต่อย่าลืมนะครับว่าขนาดมันไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นการเติบโตของรายได้และกำไรอะไรพวกนี้นะครับของหุ้น TU เนี่ยจะเสียเปรียบอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่านั่นเอง ต่อมาเรามาดูกันที่หนี้สินของตัวบริษัท ของหุ้น TU ก็มีหนี้สินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นค่า ดี อี ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่า โดยที่อัตราสภาพคล่องนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า ของหุ้น XO นะครับก็มีหนี้สินอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นค่า ดี อี ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง เท่า ส่วนอัตราสภาพคล่องนะครับอยู่ที่ประมาณ สาม เท่ากว่าๆสำหรับการเปรียบเทียบหนี้สินของทั้งสองบริษัทนี้ เราจะมาดูในส่วนของค่า ดี อี ที่เกิดขึ้นนะครับของทั้งสองบริษัท แล้วก็ในส่วนของอัตราสภาพคล่องที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าทางหุ้น XO เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับในเรื่องของการแบกรับภาระหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่า ดี อี ที่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ก็หมายความว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำ ในขณะที่ของหุ้น TU เนี่ยเขามีค่า ดี อี ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงกว่าของหุ้น XO แต่ก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ในส่วนของอัตราสภาพคล่องก็เช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่าอัตราสภาพคล่องของหุ้น XO เนี่ยดีกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าของหุ้น TU จะไม่ดีนะครับ อัตราสภาพคล่องสูงกว่าหนึ่งเนี่ยถือว่าดีหมดเลยนะ โดยที่ทั้งสองบริษัทนี้นะครับก็มีกำไรสะสมเหมือนเหมือนกัน ของหุ้น TU เนี่ยมีกำไรสะสมอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ของหุ้น XO นะครับมีกำไรสะสมอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลของทั้งสองบริษัทนี้ก็ใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆล่าสุดนะครับของหุ้น TU เนี่ยให้ออกมาสูงสุดประมาณ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของหุ้น XO นะครับให้ออกมาอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่ในส่วนของค่า พี อี ที่เกิดขึ้นนะครับของหุ้น TU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ เท่า ค่า พี บี วี ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่า ของหุ้น XO นะครับค่า พี อี ประมาณ สิบห้า เท่า ค่า พี บี วี ประมาณ สี่ เท่า สำหรับราคาหุ้นในปัจจุบัน หุ้น TU ก็มีราคาอยู่ที่ สิบหกบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น XO ราคาอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยภาพรวมแล้วทั้งสองบริษัทนี้ก็มีดีที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของการเติบโตเนี่ยอาจจะมาทางหุ้น XO นะที่ผลประกอบการของเขาเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่มีขนาดที่เล็ก ดังนั้นการเติบโตเนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย ในขณะที่หุ้น TU ผลประกอบการอาจจะไม่ได้เติบโตแบบหวือหวา แต่ถ้าพูดกันในเรื่องของความมั่นคงของรายได้นะครับ ก็ต้องยกให้กับทางหุ้น TU รวมไปถึงในส่วนของผลตอบแทนด้านปันผลด้วยนะครับ ถ้าเราเอาในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยของทาง TU เนี่ยน่าจะมีภาษีที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าหุ้น XO จะมีการจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นมาในแต่ละปีก็ตาม แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับ ว่าเขาจะทำแบบนี้ได้ทุกๆปีหรือเปล่า และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความถูกความแพงนะของทั้งสองบริษัทนี้ ถ้าดูโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าราคาของทั้งสองบริษัทนี้ก็อยู่ในระดับที่มีความน่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าทั้งสองบริษัทนี้บริษัทไหน แพงกว่ากัน ก็ต้องยอมรับว่าของหุ้น XO เนี่ยแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากในส่วนของค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าของหุ้น XO เนี่ยทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบกันระหว่างหุ้น TU หรือว่าบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน กับหุ้น XO หรือว่าบริษัท Exotic Food จำกัดมหาชน เพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบไหนนะครับ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยในที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ